สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 455 กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมการเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจนะครับผมรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับ @174oiptq นะครับเบอร์โทรนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือ090นะครับผม325 1096สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งใน EP นี้นะครับผมก็ได้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมทั้งหมด23รายการนะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่หมายเลขที่1ตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่23ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตซูมกล้องเข้าไปนะครับพี่ๆจะได้ดูกันชัดๆนะครับผม นี่นะครับผมองค์แรกใน EP นี้นะครับเปิดมาด้วยนะครับผมเหรียญดวงดีไหว้ครูปี67นะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับ องค์นี้มาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญดวงดีนะครับผมรายการนี้นะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้นะครับพี่ๆ FC นะครับผมสำหรับเหรียญดวงดีไหว้ครูปี67นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญดวงดีนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่นะครับผมต่อโค้ดตรงนี้นะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมพระราชวัชธรรมโสพลนะครับ ด้านหลังจะเป็นพญานาค7เศียรนะครับผมต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้นะครับ634นะครับพี่ๆปี2567นะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจหรือว่าดูแล้วสนใจนะครับสอบถามมากันได้นะครับผมผิวเหรียญก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ถ้าหากแสงไฟนะครับผมสะท้อนอย่างไรนะครับผมต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก็ได้นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข2นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผม เจ้าสัวนะครับพี่ๆหลวงพ่อเกษมนะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นเจ้าสัวมาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมนะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเจ้าสัวรายการนี้นะครับหมายเลข2นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ500 บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมปี35นะครับผมองค์นี้นะครับผมเป็นมาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับผมไม่ได้พร้อมเลี่ยมนะครับพี่ๆถ้าเช่าไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ ปี2535นะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยันนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่2นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมรายการนี้นะครับ500 บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับผมเป็น2พิมพ์เลยนะครับผมจะมีพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะครับองค์นี้มาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับผมเป็นกล่อง ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นรูปหนูนะครับ นี่นะครับผมสำหรับเหรียญโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับ2องค์พร้อมกล่องเดิมนะครับหมายเลข3ใน EP นี้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ2รายการ750 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับ2รายการ750 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมดูผิวองค์แรกกันเลยนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆ นี่นะครับผมเหรียญโชคดีปี2532นะครับ โชคดีสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่3นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับผมองค์นี้ก็อยู่ในเลี่ยมเหมือนกันนะครับแบ่งปันให้พร้อมกันนะครับผมราคานี้นะครับ ได้2องค์เลยนะครับผม750 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับ ปี2532นะครับผมวิสาขบูชาไตรรักษ์นะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมมีรูปภาพเพิ่มเติมให้รับชมนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่4นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมเป็นชุดกรรมการ3องค์แบบนี้นะครับนี่นะครับผมจะมี3องค์3เนื้อเลยนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาการามนะครับปี2469นะครับผม3เหรียญแบบนี้นะครับชุดนี้แบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทนะครับ ผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมวันนี้องค์แรกนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันได้นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมเป็นปี2469นะครับพี่รายการนี้นะครับ หลวงพ่อกลั่นนะครับผม เป็นที่ระลึกนะครับผมในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับ ปี2469นะครับหมายเลขนี้นะครับนี่องค์แรกเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ถัดมาครับผมองค์ที่2นะครับผมนี่นะครับจะมี3องค์3เนื้อนะครับพี่ๆ ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นองค์ที่2นะครับ เป็นเหรียญพ่อกลั่นนะครับปี2469นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่4นะครับองค์ที่2นะครับถัดมานะครับผมองค์ที่3นะครับผมในหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมจะเป็นผิวแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมเป็นปีนะครับ2469นะครับผมผิวสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผม สำหรับนะครับเหรียญที่ระลึกนะครับผมในการปฏิสังขรณ์นะครับ หลวงพ่อกลั่นวัดพญาการามนะครับผมจังหวัดอยุธยานะครับ ชุดกรรมการ3องค์นะครับพี่ๆพร้อมกล่องเดิมพร้อมเลี่ยมนะครับ นี่นะครับสวยๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่5นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ เป็นเหรียญนะครับผมไตรมาส59นะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับเนื้อทองแดงลงยานะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผม500 บาทนะครับผมนี่นะครับ สำหรับเหรียญนะครับผมไตรมาส59นะครับ หลวงพ่อรวยนะครับพี่ๆนี่นะครับ พระมงคลสิทธราจารย์นะครับผมเนื้อทองแดงลงยาผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมหากสนใจก็ สอบถามมากันได้นะครับผมเป็นปี2559นะครับนี่นะครับ ไตรมาส59นะครับผม ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับองค์นี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่5นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บองค์พระสักครู่นะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่6แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับ สำหรับหมายเลขที่6นี้นะครับผม นี่นะครับผมองค์นี้400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จปกโพนะครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ400 บาทนะครับผม หมายเลขนี้หมายเลขที่6นะครับ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนนะครับสอบถามมากันได้นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่7แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับ จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่7นี้นะครับผมหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับองค์นี้นะครับผมมาพร้อมกับซองเดิมแบบนี้เลยนะครับผมด้านในก็จะมีเป็นกระดาษนะครับผมแล้วก็คาถานะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่7นะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเอา350บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ350บาทนะครับผมสำหรับ หลวงปู่ทวดนะครับผมเนื้อว่านหมายเลขนี้นะครับ รายการที่7นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ350นะครับผมสำหรับ เนื้อว่านองค์นี้นะครับอยากดูผิวชัดๆนะครับนี่ผมลงให้ดูแบบ ชัดๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม350นะครับผมสำหรับหมายเลข7นะครับผมขออนุญาตเก็บองค์พระเข้าไปในซองเดิมนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมองค์นี้นะครับจะเป็นหมายเลขที่8นะครับรายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา450บาทนะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจจริงๆก็พูดคุยราคากันได้นะครับผม นี่นะครับน่าจะเป็นสมเด็จหลวงปู่ยิ้มนะครับผมสมเด็จนะครับ เหมือนจะมีพลอยนะครับผมในผิวองค์พระเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ EP ก่อนหน้านะครับผมก็มีองค์หนึ่งนะครับผมแต่ผมได้รับมาพร้อมกัน2องค์นะครับ เผื่อท่านใดนะครับผมปิดไม่ทันอย่างไรก็ลองดูองค์นี้ดูได้นะครับ นี่นะครับ เป็นพลอยนะครับผมอยู่ในผิวแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมเจ้าของเดิมแกแจ้งผมว่านะครับเป็นสมเด็จหลวงปู่ยิ้มนะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผมผิวสวยมากนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับ ราคา450บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าหากสนใจก็รีบโทรรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่9แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับพี่ๆหลวงพ่อกวยนะครับผมเป็นเหรียญหลังหนุมานนะครับผมเนื้ออัลปาก้านะครับมาพร้อมการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมพิมพ์หลังหนุมานปี2521นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมลงรายละเอียดนะครับผมให้ดูที่ผิวเหรียญกันเลยนะครับพี่ๆจะได้ดูกันชัดๆนะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่9นะครับผมใน EP นี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา650บาทนะครับ650บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้นะครับพี่ๆ ที่ระลึกในงานนะครับ ปี 2521 นะครับผมในงานผูกพัทธสีมานะครับ ลองดูกันได้นะครับพี่ๆเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา650 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมจดเป็นหมายเลขนะครับผมแล้วก็ตามท้ายด้วย EP กันด้วยนะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่10แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมพิมพ์7ชั้นนะครับพี่ๆมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมเอา350นะครับพี่ๆรายการนี้เลยนะครับสำหรับหมายเลขที่10นี้นะครับผม350 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับพี่ๆพิมพ์7ชั้นนะครับ ลองดูกันได้นะครับผมนี่นะครับดูผิวกันได้เลยนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หมายเลขที่10แล้วนะครับผม นี่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่11นะครับผมรายการนี้นะครับ จะเป็นนะครับผมสมเด็จรุ่นแต่งรายงานนะครับผมองค์นี้ก็แบ่งปันให้ในราคาเท่ากันนะครับ350 บาทเหมือนกันนะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจนะครับคู่กันกับพระสมเด็จ เกศชโยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษเลยนะครับ แต่ถ้าแยกนะครับผมแบ่งปันให้ได้องค์ละ350 บาทนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับมีปลายทางไม่มีบอกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผม นี่นะครับผมดูผิวองค์นี้กันได้เลยนะครับ ผิวสวยมากนะครับพี่ๆ ด้านหลังจะเป็นประทับตราแบบนี้นะครับ สวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับผมถ้าหากท่านใดได้ไปแล้วนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลข11นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา350 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่12แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ ปิดตานะครับผมปู่เอี่ยมนะครับผมองค์นี้เอา450นะครับผมสำหรับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆนี่นะครับดูผิวกันได้นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมจะมีเชือกพันรอบองค์พระแบบนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมรายการนี้นะครับ450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมเนื้อผงคลุกลักนะครับหมายเลขนี้ก็450นะครับผมสำหรับหมายเลขที่13นี้นะครับ นี่นะครับผม450 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ ผิวนี้สวยงดงามมากๆนะครับผมเป็นเนื้อผงคลุกลักนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังแบบด้วยนะครับพี่ๆลองดูผิวกันได้นะครับผม 450 บาทเท่านั้นนะครับหากสนใจหลากหลายรายการขึ้นไปนะครับผม2รายการขึ้นไปก็พูดคุยราคากันได้เลยนะครับถัดมานะครับผมหมายเลข14นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมเปิดโลกหลวงปู่ดู่วัดสาแกปลุกเสกนะครับองค์นี้เอา450นะครับ นี่นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับเปิดโลกนะครับผม หลวงปู่ดู่นะครับวัดสาแกนะครับ หรือว่าพระพรหมปัญโยนั่นเองนะครับจังหวัดอยุธยาปี 2532 นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับผม450 บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นปิดตาพิมพ์ข้างกนกนะครับผมหมายเลข15นะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงเกสรนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยม เปิดผิวด้านหน้าเปิดผิวด้านหลังแบบนี้นะครับ องค์นี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับสำหรับปิดตาข้างกนกรายการนี้นะครับหมายเลขที่15นะครับผมฝังตะกรุดตรงนี้ด้วยนะครับผม มีตะกรุดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเอา400 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมกนกข้างหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ รายการที่15นะครับผมใน EP นี้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่16แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตาขออภัยด้วยนะครับผมเป็นสมเด็จนะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผม กรุวัดใหม่อมตรสนะครับพี่ๆรายการนี้พร้อมเลี่ยมแบบนี้องค์นี้เอา400 บาทนะครับ สำหรับนะครับผมพระสมเด็จกรุวัดใหม่อมตรสนะครับ องค์นี้400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับหมายเลข16นะครับ ด้านหลังจะเป็นประทับตราไว้แบบนี้นะครับผมกรุวัดใหม่อมตรสนะครับพี่ๆ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมผิวสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับท่านใดกำลังตามหาพระสมเด็จอยู่ลองดูหมายเลขที่16นี้ก่อนได้นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลข17นะครับรายการนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับผมอิสริโกนะครับวัดละหารไร่นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเอาในราคา300 บาทนะครับผมสำหรับปิดตาผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับผมหมายเลขที่17นะครับผม300 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจก็สอบถามมากันได้เลยนะครับผม300 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูให้ชอบใจนะครับผม หากอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ สอบถามมาในไลน์ได้นะครับผมง่ายที่สุดแล้วนะครับ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ 0903251096 ก็ได้นะครับด้านหลังจะมีพลอยนะครับผมสีฟ้านะครับแล้วก็สีแดงนะครับ ฝังเข้าไปในผิวขององค์พระปิดตาเลยนะครับ300 บาทนะครับผมพร้อมกล่องนะครับหมายเลขที่17นี้นะครับผมปิดตาผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่18นะครับอันนี้จะเป็นแหวกม่านนะครับพี่ๆเป็นรุ่นฉลองเรือนไทยนะครับ53นะครับ นี่นะครับ องค์นี้เอา300บาทนะครับสำหรับสมเด็จแหวกม่านนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ ชุตินาธาโรนะครับผม หมายเลข18นะครับ300บาทนะครับผมรายการนี้300บาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ รุ่นฉลองเรือนไทยนะครับผมด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับปี53นะครับพี่ๆ2553นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่18นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา300บาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมเหรียญนี้ออกที่วัดแจ้งนอกปี36นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา450บาทนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมเจริญพรหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ นี่นะครับผมเจริญพรล่างนะครับผม ต่อโค้ดวจนนะครับผมตรงไหล่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมรุ่นฉลองหอสมุดวัดแจ้งนอกนะครับ ในเมืองนครราชสีมาปี36นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา450บาทเท่านั้นเลยนะครับ รายการที่19นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่20แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมเนื้อกระไหลทองนะครับพิมพ์หลังหนังสือนะครับผมหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา500บาทนะครับผม สำหรับนะครับผมหลวงพ่อทวดเนื้อกระไหลทององค์นี้นะครับหลังหนังสือนะครับ500บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ500บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมรายการที่20นะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผม หมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็น พระชัยวัฒน์นะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับพี่ๆเอา400บาทนะครับสำหรับพระชัยวัฒน์หลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆดูนะครับเป็นองค์เล็กที่อยู่ในกรอบแบบนี้นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้นะครับผมจะเป็นเลี่ยมปิดด้านหลังไว้นะครับ นี่นะครับท่านใดถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400บาทนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่22นะครับผมรายการรองสุดท้ายนะครับเป็นปิดตานะครับข้างกระหนกนะครับผมองค์นี้จะเป็นเนื้อนะครับก้นครกนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม650บาทนะครับ สำหรับปิดตาข้างกระหนกนะครับผมฝังตะกรุด3ดอกตรงด้านล่างนี้เลยนะครับ650บาทเท่านั้นเลยนะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนนะครับ จดหมายเลขไว้นะครับผมจดหมายเลข EP ไว้ด้วยนะครับแล้วก็สอบถามมากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมรายการรองสุดท้ายนะครับผมปิดตาข้างกระหนกนะครับ 650 บาทเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็น พระขุนแผนนะครับผมกรุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับพี่ๆเป็นขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับผมอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับองค์นี้เอา400 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ400 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่23นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ขุนแผนกรุวัดใหญ่นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมรายการสุดท้ายนะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจนะครับดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม @174oiptq นะครับเบอร์โทร 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ